ด่างมันจะด่างไหม
ต้องดูตอนโตให้หัวแก่ก่อนไม่แน่ใจ
นี่ไม่แน่ใจหมายถึง
นี่
ไม่ได้
อ๋อนี่ต้นเล็กๆอย่างนี้
มัน
ขายเล็กๆแบบนี้เลยเหรอ
เอาพี่เอาไปเลี้ยงเอา
อ๋อแล้วเราก็ไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
อุ้ยน้องมีเยอะมีน้องมีอะไรมั่งเนี่ยมี เดี๋ยวนะ
แล้วพี่ทิพย์รู้ได้ไงว่าที่นี่มี
ที่น้องเขาชอบน้องเขาลงขายแล้วพี่มาพอดี
อ๋อ ทางเน็ตเหรอ
ขายทางเน็ตใช่นี่ไงอันนี้อะไรสุจิอันนี้
อืม
อันนั้นเพชรสี
เพชรเจ็ดสี
แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบ
พอดีเพื่อนเขายุให้พี่เลี้ยงพี่ก็
อ๋อ
เลี้ยงตามเขา
พอเลี้ยงแล้วจะติดเหรอพอเลี้ยงแล้วจะติดเหรอ
อุ้ยน้องมีเยอะนี่
แล้วน้องอ่ะตอนเริ่มเลี้ยงเริ่มยังไงครับ
อันนี้ผมพิมาน
ด้วยความชอบหรือว่าไง
คนผลิตก็ชอบอยู่เนาะ
ผมพิมานใช่
อืม
ต้นเล็ก พี่ไม่อยากได้ต้นโตแพง
ต้นเล็กอ่ะเล็กเล็กไปเลยเนี่ยเล็กเนี่ยเดี๋ยวต้นเดียวเลย
แล้วน้องขายไงเนี่ย ขายแพงไหมอย่าแพงนะพี่มาไป พี่มาซื้อเองเลยนะเนี่ยพี่โมโหเอฟไม่ทัน
อ่ะ
โอ้ย
อันนี้ อันนี้คนซื้อกับคนขายเนี่ยไม่ได้รู้จัก
ไม่รู้จัก
กันมาก่อนนะครับแต่เรา รู้
ตามมาตามเพจ
ใน ตามทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook เหรอพี่ที่
ใช่ค่ะ
น้องก็ลงขายในเฟซอย่างนั้นนะ
น้องเขาลงขายแล้วพี่เอฟไม่ทันพี่โมโห
อ๋อน้องทำไลฟ์สดด้วยเหรอ ไลฟ์สดขายเหรอ
น้องเขา ไลฟ์สดขายเหรอคะ
ไม่ขายในกลุ่มนี้
นี่อะไรวะเดี๋ยว ใบใหญ่มากเลยพี่
แล้วก็ไปลงในกลุ่มใช่ไหมกลุ่มคนชอบบอลชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้นเล็กก็มีต้นเล็กพี่ต้องซื้อต้นเล็กไปเพราะต้นใหญ่แพง
อืม น้องแ
นี่พรหมพิมานเท่า
ต้นใหญ่
ล้วแบบนี้เราส่งยังไงอะครับสมมติเวลาส่งสั่งซื้อเนี่ย
ไหร่
ก็แพ็คกล่อง
ส่งเคอรี่เหรอ
เป็นแฟลชแล้วปกติ
อ๋อแฟด
ไหนอ่ะ
อืม
กำลังดูอยู่เดี๋ยว
สวยไหม จิ๊บ
ครับ
สวยไหม
สวยนี่ เนี่ย
น้องนี่ขายยังไงอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ย
จันผา
สนใจต้นนั้นเหรอ
<laughs> จันพาอย่าไปตอนจันพา
ไอ้ตัวนี้หนูขายเท่าไหร่อ่ะ
ไหนดูที่ว่าต้นไหนชี้บอกน้องไปเลยต้นเท่าไหร่
เดี๋ยว น้องกำลังนี่
ต้น
ต้น
อยู่
จากไหนน้อง
ใหญ่ไม่ได้ขายครับต้นใหญ่ไม่ได้ขายเป็นก็แม่พันธุ์
ไม่แพง
อ๋อพิทิพย์นี้เขาก็จะมีชื่อแต่ละพันธุ์ของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เยอะหมดเลย
พี่ก็จะดู
พรหมพิมาน
อะไรนะ นะ
อันนั้นอะไรหมอสีน้อยโอ้
ขายยังไงอ่ะต้นเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
ในตอนนี้เนี่ยอยากใช้เบ้งแล้วน้องมากไอ้วะ มาจากระยอง
พี่
อันเนี้ยแม่มันที่บอกว่า
รู้
นี่เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านมีอีก
ใช่ใช่นั่นเก็บไว้
เอาเหรอเก็บไว้อีกก็ให้พี่
เป็นพ่อ
อันนั้นเก็บไว้
อ๋อมีต้นพันธุ์อีก
มันมีต้นมันหลงอยู่แต่มันไม่ด่าง
ก็ไม่ด่างแล้วพี่เอาไป
โอ้
อืม
มันจะ
ยดูข้างในต้นนี้ดิ
เนี่ยน้องเขาก็จะทำ
สวยมากเลยเออ
อยู่ที่บ้านนะครับ
ใช่
มันไม่ด่างแล้วพี่เอาไปมันจะด่าง
ข้างบ้านเล็กๆแล้วก็เพาะด้วยความชอบ
ไม่แน่ใจว่าแต่มันแก่กว่านี้มันอาจจะด่าง
นะครับ
ต้นใหญ่นี่แบบต้นใหญ่ๆนี่ขายเท่าไหร่คะ
เผื่อ
ไหนอะ
แบบ
ใหญ่เลยนะ
พันธุ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยคะส่วนใหญ่ขายเท่าไหร่
มันไม่อยากส่วนใหญ่ไม่ได้ขายนะใหญ่อะ
ตอนพี่เขาบอกว่ามาเอาต้นไม้เนี่ยเราเข้าใจว่าบ้านคนรู้จัก นะครับ จริงๆเขาก็ตามมาจาก
อันนี้12,000นะคะพี่
ออนไลน์
ไหน
ไหน
นี่ค่ะ
จอยดูดิต้นไหน
12,000
เอออย่าไปโดนแล้วมันเฉานะ
ฮะ
แพงที่สุดที่ซื้อมา12,000
ตัวนี้ต้นนี้เหรอ
ชื่อพันธุ์อะไรนี่
ใช่ค่ะ
อะไรนี่
น้องตอนนี้มันพันได้ไหม
พันอะไรคะ
<laughs>
ฮะ ได้ไหมทั้งหมื่นพันอ่ะ
เป็นพ่อพันธุ์นะเป็นต้นพันธุ์นะ
ไม่ได้กับได้มีต้นเดียวเลย
มีต้นเดียวใช่ไหม
กลับมากเหมือนกัน
โอ้ยมีต้นเดียว
เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
ไก่แก้วสวรรค์
ไก่แก้วสวรรค์
โอ้เจ๊แก้วสวรรค์ 12,000
12,000 ครับวันเนี้ย
แพงกว่านี้มีได้ไหมน้อง
ค่ะ
แพงกว่านี้มีได้ไหม
โอ้โห
12,000พี่จอย
ตื่นตาตื่นใจครับไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
แพงค่ะถ้าเหมือนพี่ทิพย์บอกว่ายิ่งเลี้ยงออก
ผม พี่ทิพย์เดี๋ยวผมจะไปโค่นยางทิ้งฮะ
มาปลูก
มาปลูกบอนดีกว่า
โอ้ยเนี่ย
แล้วหาคนแบบพี่ทิพย์ให้เจอ
เนี่ยเยอะแยะเลย
แล้วหาคนแบบพี่ทิพย์ให้เจอ
ไม่รู้สิพี่เป็นคนแบบเนี้ยพี่บ้าๆพี่ก็
ได้กี่ตอนนะ
อ๋อนี่เศรษฐีสุพรรณ นี่เป็นต้นเล็กๆเขาซื้อขายกัน ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนะครับ คนทำบอนสี นะครับ
แล้วทั่วไปมันจะตายไหมเนี่ยไม่ตายใช่ไหม ค่ะมันสดๆเลยครับ
อ๋อเอาดินออกไป
ถ้าต้นใหญ่ขายเท่าไหร่ ต้นใหญ่เต็มเนี่ย
ไม่ได้ขาย
อ๋อมันไม่ด่าง
ไม่ได้ขาย
ไอ้เดี๋ยวจะถามให้
ก็จะมีกลุ่มที่ทำเป็นบอนสีเหมือนกับคนเลี้ยงปลาหมอสีคนเลี้ยงปลากัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเป็นกลุ่มคนที่
มีเจ้าสาวที่อยากได้เจ้าสาวจะออกจะดี
สนใจในเรื่องเดียวกันอยู่ นะครับ น้องเขาก็จะเพาะ ปลูกเองแล้วก็ ลงขายใน Facebook ในอินเทอร์เน็ต นะครับ
มีแต่
มึงลองคุยกันหน่อย
ส่วนพี่นี่ พี่เขาก็เลยมาเที่ยวแล้วก็
ครับผม
เห็นว่าอยู่แถวนี้ ตอนแรกผมพามาเนี่ยผมเข้าใจว่าพี่ทิพย์มาบ้านคนรู้จัก
ไม้ด่าง
มาขอต้นไม้สักต้นอะไรอย่างเงี้ย
อัปสราแต่มันยังไม่โต
หลายพันแล้วเนี่ย
ไม่นึกว่า
เทพอัปสรายังไม่โต
เป็นฟาร์มขนาดนี้ นะฮะ
มีเจ้าสาวที่เด่นได้
คนที่ชอบสำหรับคนที่ชอบเหมือนกัน
ถ้าไม่ชอบมาไม่ได้นะ
ฮะ ใช่ถ้าไม่ชอบมาไม่ได้
ทำไม่ได้นะ
จริงๆ
อืม พี่ถ้าซื้ออะไรแล้วพี่ชอบ มี
หลักพันไม่มีเลย
พี่มี
มีแต่
ในคือ
หลักร้อย
2,000ขึ้น2,000 ขึ้น
ใน คืออสงไขย
ต่ำกว่า 2,000นี่จะไม่มี
อันนี้ครับอสงไขย
ใช่ใช่
เหมือนกันไหมกับต้นนู้นเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
เอ้าแล้ว
อันไหนอะ
อันนี้นี่
อ๋ออันนี้เป็นเจ้าพญานาหมื่นมันมีชื่อ
อ้าว แล้วทำไมพี่ดูมันเหมือนกันเลยอ่ะ
อันนี้
มันต่างกันตรงไหนอ่ะ
อันนู้ นคือมันจะแผงมาจากตรงนี้ มันอันนี้คือพันธุ์หลักของมันพอปลูกพันธุ์นี้พอผ่าพันธุ์นี้ไปเรื่อยๆมันก็จะ
อ๋อ แปลงพันธุ์
ออกด่างใช่ครับ
ออกด่างที่ไม่เหมือนกัน
ออกด่างพอออกด่างอย่างนู้นออกป้ายอย่างนู้นก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็น
อ่ะ เสน่ห์ของ
นี่อสงไขย
พิมานคือต้นนี้ใช่ป่ะชมพูนี่เนาะ ใช่ไหม
ต้นที่มัน
อันนี้นะเนี่ย
ใช่
มีต้นเล็ก
เสน่ห์ของบอนสีก็คือว่าแต่ละต้นเนี่ยลายจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
และเราไม่สามารถบังคับให้มันเหมือนกันได้
ใช่ครับ
มันก็เลยราคาจะต่างกันเหมือนตอนเนี้ย พี่ดูแล้วมันสวยมันคือพันธุ์อะไรครับ
ไอ้แบบนี้ไปปลูกไหม แบบนี้เอาแถมไปได้แบบนี้มีแล้วเหรอ
มี พี่มีอันนี้อะไรชื่ออะไร
คุมประกัน
กุมกันยางแถมเหรอ
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ลงนะเพราะมันยาวมันต้องใช้ของยาวใช้
มาแถมมาเอาเลย
เอานะ
แถมอันไหนที่แถมได้แถมมา มาไกล
<laughs>
คุมประกัน
นี่ผมลงให้เป็นกออยู่
ภูมิพกัน
น่าจะหนูมีหนูด้วยหนู
ปกติต้นนี้ที่แถมไปนี่ต้นเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200
200ที่นี่เริ่มต้นก็คือหลักร้อยจนถึงหลักหมื่น
แพงนี่คือกี่หมื่นเนาะที่เลี้ยงอยู่เนี่ย
เมื่อกี้
กี่หมื่นละคะ
ต้นอะไรอ่ะต้นน้นหมื่น
บอกไม่ถูก
อันไหนต้นไหนแพงสุดดูดิ
ถ้าถามที่ซื้อมาบอกได้
พี่ทิพย์ใช้คนละครึ่งเราชนะได้นะ
ที่พวกโตๆนี้คือเราไม่ขายเลย
ต้นนี้แพงเหรอคะ
จอยดูนะ ต้นนี้
ค่ะ
นะ กับต้นนี้
ค่ะ
เหมือนกันไหม
1,200
ไม่เหมือน
ฮะ
ไหนไม่ค่อย
ไม่เหมือนเลย
เราพี่ดูลายมันเหมือนกันนะพี่
เล่นเลย
ลายคล้ายกัน
ว่า เขาบอกว่าอันเนี้ยชื่ออสงไขยอันนี้ชื่ออะไรยังไม่รู้อันเนี้ย
ค่ะ
ไออสงไขยแยกมาจากอันนี้
ค่ะ
ลายมันเลยคล้ายๆกัน
อืม อันนี้ไอ้นี่ค่ะ นี่นี่นี่ อืม พญา
อะไรอะ
พญาหมื่น
พญาหมื่น โอ้ นะครับ ก็สำหรับคนชอบนะครับชอบเรื่องของบอนสีเรื่องอะไรต่างๆก็เดี๋ยว
หมอนสีน้อง
ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สำหรับ การติดต่อเผื่อมีใคร ชอบแนวนี้เรื่องของบอนสีเรื่องของอะไรต่างๆ
1,000
เรามาสรุป
2,000 2,300
ค่าเสียหายกันครับ
จริงปะ2,300นี่
2,300
โอเค
ทั้งหมด2,300น้องก็คิด
อันนี้ถุงที่เอาเข้าไป
เห็นความบากบั่นของเราคิด 2,000 ถ้วน ใช่ไหมโอเค ถ้วนไปเถอะ
แถมอะไรมาอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวพี่ลงคลิปเนี่ยมาอีกเพียบเลยนะ
เตรียมตัวรับไปด้วย
นะครับ นี่ทั้งหมดเนี่ยคือ 2,300
ต้นนี้ต้นเดียวนี่
ต้นไหนพี่
2,000 กว่าบาทต้นนี้เขาลดเหลือ 1,000เดียวใช่
ไหนต้นเล็กนี่นะ นี่สงไขย อืม
อันนั้นให้อะไรไปอ่ะ
อันนี้เป็น ไม้ มหาเศรษฐีแต่มันไม่ป้ายนะมันผ่าออกมามันจะไม่ป้าย แม่มันป้าย
เพราะว่า นะไม่ป้ายเพราะอะไร
ไม่ป้ายหมายความว่าไง
แม่น่าจะตาย
สายพันธุ์
อ๋อ ก็คือก๊อป
ตาย
เหมือนกระเป๋าก็เป็นเซินเจิ้น
ใช่
ประมาณนั้น
แต่แม่มันป้ายสวยนะ
อืม น้องเร็วฝาก Facebook หน่อย ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อ
ก็ลงขายอยู่ครับในกลุ่
ในกลุ่มอะไรเอ่ย
มบอนสีทั้งหมดเลยครับ
กลุ่มบอนสีทั้งหมด
แล้ว
สี
อะไรที่ไม่เอาไม่เอาอะไรมั่งเนี่ย
ใช้ชื่อ เสกสรรอะไรนะ
ใช่ครับ
อะไรที่ไม่เอาเอา
เสกสรรเกมเป็นหมา
ไหนพี่ดูเฟซหน่อย ส่องให้พี่หน่อย
ที่เขาเป็นไอ้นี่ค่ะเพจคน
ยูทูบเบอร์เขาอยู่ยูทูบไอพี่ก็เป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวท่านเนี่ยจะดังแล้ว
ใช่
เป็นลูกไก่ก็ไก่ไก่ด้วย
นี่ครับนี่ถ้าใครสนใจก็
เจ็ดสี
นี่ search ชื่อนี้เลย
สี่ห้าใบที่พี่ซื้อไปใช่ไหม
สำหรับกลุ่มบอนสี
อันไหน
เอฟเพ 74ไป
นะครับ
สี่ใบอ่ะที่ส่งไปให้อ่ะ
ก็ มาถึงฟาร์มแล้วครับตอนนี้ เรียกฟาร์มได้ยังเนี่ย
ยังไม่เลิก
เรือพ่อช้ำ เขาเรียกเรือพ่อช้ำ
<laughs> ครับ เนาะก็โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเอาเองนะเพราะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ แค่เข้าใจว่าพี่สาวมาจาก ระยอง มาเอาต้นไม้บอกผมว่ามาเอาต้นไม้ผมก็นึกว่ามาบ้านคนรู้จักขอไว้สักต้น นะครับที่ไหนได้ตอนนี้หมดไปแล้วครับ 2,300 แค่ต้นนี้ต้นเดียวครับ 2,000
วันหลังสันก็อยู่กรุงเทพดิ
สำหรับคนชอบ โอเคครับก็
มีนี่ไหม มีสะพานกรุงธนไหม
ฝาก ติดตามกันนะครับ
วันหลังสรรเพชรเจ็ดสี สู้คนนี้ไม่ได้